สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนเกษตรข้างบ้านสวยๆ นะครับ พิกัดอยู่บ้านโนนเขืองครับ ตำบลนาโพธิ์
อำเภอบุณฑริก
อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนข้างบ้าน ใช้พื้นที่บ่หลายครับ เดี๋ยวจะให้พ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกผักข้างๆ บ้านเนาะค่ะ ทำพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ให้สูงที่สุดนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ปลูกผักหยังแหน่คือหลายอย่างเลยครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่
ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นปูเล่ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ มันปลูกใส่กระถางไว้
ค่ะ อันนี้จะเป็นผักเคล ผักเคลคือมันจะเป็นราชินีผักใบเขียว ค่ะ อันนี้ก็จะส่งลูกค้าประจำทางขอนแก่นนะคะ
โอ้ ครับนี่ครับ
ค่ะ พวกเพิ่นเอาไปปั่นกิน หรือว่าปั่นขายจั่งซี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่สวนจะปลูกเป็นเคลใบหยิก แล้วก็ไดโนเคลค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือว่าถ้าเราดูแลดีนะคะ มันจะอยู่ได้ 1 ถึง 2 ปีต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็เก็บ เวลาเก็บเราก็จะเก็บไปข้างล่างอะค่ะ
ติดแต่ใบ
ขึ้นไปเรื่อยๆ แม่นค่ะ เอาแต่ใบ
ครับ
ก็เติมปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนอิหยังซี้นะคะ แล้วก็เขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้น่าจะปีกว่าละค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ปีกว่าเนาะ
แม่นค่ะ ที่เห็นเป็นแบบใบบ่หลายนี่คือว่าเราต้องเก็บส่งลูกค้าทุกอาทิตย์
ครับ
อันนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อวานค่ะ
จานซ้อนนี่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นพวกผักสลัด
โอ้ ตัวนี้
เพราะว่าบางทีลูกค้าเพิ่นออเดอร์ด่วนมาจั่งซี้นะคะ เราก็มาเก็บข้างๆ บ้านนะคะ ไปม้วนให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะได้กินผักสดๆ ค่ะ
นี่ครับ ก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับ
แม่นค่ะ อันนี้แม่เพิ่งลงปลูกใหม่ค่ะ อันนี้เพิ่งได้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครับผม
ค่ะ อันนี้ผักชีมันบ่มีพื้นที่เนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าเอามาลงข้างๆ แปลง ค่ะ
ปลูกแซมกันได้เลย ผสมผสาน
ค่ะ แต่ว่าข้อดีคือว่ามันจะต้นใหญ่ มันจะงาม
เออ
กว่าที่เฮาแบบหว่านไปแบบ
ทั่วไปเนาะ
ถี่ๆ แม่นค่ะ อันนี้ก็จะปลูกแบบอินทรีย์ทั้งหมด
โอ้ เป็นขั้นซ้อนนี่ครับพี่น้อง ผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
อินทรีย์
เนี่ยค่ะ
นี่ครับ
ก็คือว่าเพิ่งเก็บออกเมื่อวานแม่ แล้วก็ลงปลูกเลยจังซี้นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งได้ 2 อาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว ผักชีลาวก็อีกตัวหนึ่งที่แบบชาวบ้านเฮาเพิ่นกินดีคือกันเด้ค่ะ
ครับ
นิยมเอาไปกิน
นี่ครับ มีเบิดเลยครับพี่น้องครับ เป็นผัก
แต่ก่อนก็จะแบบหว่าน เพราะว่าเคลมันสูงขึ้นเนาะค่ะ ก็จะหว่านผักชีนะคะ
ครับ
ข้างล่างแปลง เพื่อว่าที่จะเก็บมาใส่ในการทำน้ำสลัดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างวัตถุดิบที่เอาไปเฮ็ดนี่คือต้องสดใหม่ อันใดที่เฮาปลูกเองได้ก็ปลูกเอง
ครับ
ค่ะ ลูกค้าที่กินที่ซื้อไปรับรองได้แบบว่าสดใหม่แน่นอนจั่งซี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเคยไปซื้อผักแบบตามตลาดแล้วผักชีนะคะ รู้สึกว่ามันเน่าเร็ว มันเปื่อยเร็ว เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบคนในหมู่บ้านเพิ่นมาซื้อ
บาดนี้วิธีการปลูกของเฮานี่ เฮามีการเตรียมดินจั่งใดครับ
แม่นค่ะ คือว่าดินเนี่ย ที่สวนจะปรุงเอง ก็คือ
ปรุงขึ้นมาเองได้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ก็คือจะใช้ดินร่วนนะคะ หน้าดินนะคะ 2 ถึง 3 ส่วน
ครับ
แล้วก็แกลบเก่า แกลบเก่านี่คืออาจจะอยู่ในเล้าไก่นะคะ บ่แม่นแกลบดิบเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็แกลบดำ แล้วก็ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่สวนก็เฮ็ดเอง แล้วก็น้ำหมักปลา
โอ้
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ครับ
ก็ทิ้งไว้ประมาณ 7 ถึง 15 วัน ก็เอามาลงแปลง
โอ้
เพราะว่ามันถึงจะมีธาตุอาหาร มีจุลินทรีย์ตัวดี เวลาเราปลูกผักไปมันก็จะใหญ่เร็วนะคะ
ครับ เพิ่นเฮ็ดแบบเอา อันนี้เป็นกระสอบเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าข้างล่างขุดลงแล้วมันเป็นเจิบ มันเป็นดินถมนะคะ ก็เอากระสอบ อันนี้ก็ยกมาจากบ้านชลบุรี
อ๋อ นี่ครับ เพิ่นใส่แบบนี้นะครับพี่น้อง เป็นกระบะ
ค่ะ
เพิ่นก็ใส่เป็นก้อนอิฐเก่าแน่
ค่ะ มีแต่เศษกระเบื้องที่แบบ
เออ
จากการเฮ็ดบ้าน
นี่ครับ
แบบเศษๆ มันค่ะ เพิ่นก็เอามาเฮ็ด
ตามซ่อนครับ นี่ครับ
อันนี้ก็กำลังใหญ่ค่ะ ไอ้ขึ้นฉ่าย
นี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ข้างบ้านเพิ่นพื้นที่นิดเดียวเองนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นสามารถมีผักกินหลากหลาย
มีผัก
ก็มีขึ้นฉ่าย
คือหลักๆ ก็คือกินเองเนาะค่ะ กินเองในครอบครัว แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยขายนำแจกนำ ค่ะ
นี่ครับ ยังบ่เบิดครับ อยู่ฝั่งพุ้นอีกครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้นอีกครับ
ค่ะ
หน้าบ้านเพิ่นครับ ทางพี้ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เพิ่นเอาไว้ไปใส่ผักเพิ่นนะครับ ทางพี้ครับ พื้นที่หน้าบ้านนะครับ ทางพี้ก็ปลูกผักบัวครับ ตัวนี้เป็นเรือนเพาะชำเนาะ ที่เฮาสิเอาไปลงแปลงแม่นบ่ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นกล้า เนี่ยค่ะ ครูมาทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เฮาก็จะหว่านลงก่อนเนาะค่ะ หว่านลงในตะกร้าแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ประมาณ 4-5 มื้อ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีใบเลี้ยงคู่ออกมาจังซี่
ครับ
ค่ะ เฮาก็จะย้ายลงในถาดเพาะ เพราะว่าเฮาจะเลือกต้นกล้าที่แข็งแรงเลยนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนหนูเฮ็ดส่งต้นกล้าสลัดนะคะ
ครับ
เฮาก็ต้องเลือกที่มันแข็งแรง ให้มันใหญ่ส่ำๆ กันค่ะ ถ้าเฮาเลือกจิ้มจิ้มจิ้มแต่ละต้นมันก็จะได้ต้นที่แข็งแรง พอเอาไปปลูก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่งได้ 3 วัน
3 วันเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ เขาก็จะค่อยๆ เจริญเติบโต เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าเคลใบหยิก นี่ก็จะเป็นผักชี
ครับ
อันเนี้ยค่ะ คือต้นกล้าที่พร้อมปลูก
อ๋อ
ก็คือหลังจากย้ายลงมาในถาดเพาะนะคะ ก็ประมาณ 15 แต่ไม่เกิน 20 วัน ควรจะนำไปปลูกในแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นกล้าที่แข็งแรง
ครับ
พร้อมปลูกได้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือมันเหลือจากการปลูกเมื่อวาน
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
พี่น้องเพิ่นก็มาแบ่งไปปลูกนำจั่งซี้นะคะ
ครับ ข้างบนนี่เฮาต้องพรางแสงให้เพิ่นบ่ครับ
พรางแสงค่ะ เพราะว่าต้นกล้าเขายังบ่แข็งแรงแฮงนะคะ เขายังอ่อนแออยู่
ครับ
ยามเช้าจั่งซี้ก็ควรจะให้เจอแดด พอมันแดดจัดๆ เฮาก็เอาสแลนขึ้นมาค่ะ
ครับ พี่น้องสามารถเอาแบบเพิ่นไปเฮ็ดได้นะครับ พื้นที่ข้างบ้านบ่หลายครับ นี่ครับ เพิ่นก็ใช้วัสดุง่ายๆ นะครับ เฮ็ดโครงมัน ไม้ไผ่ไม้หยังธรรมดา ข้างบนก็ใช้ผ้ายางนะครับเนาะ เป็นโครงไม้ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นกระบะยกขึ้นมา ข้อดีของเฮาเฮ็ดเป็นจั่งซี้ มันเพื่อหยังครับ ที่เฮาเฮ็ดเป็นลักษณะกระบะขึ้นมานี่
คือว่ามันดูแลจัดการได้ง่าย
ดีกว่าเฮาแบบเฮ็ดที่กับขี้ดินเลยเนาะ มันจะจัดการได้ง่ายกว่ากัน
แม่นค่ะ
ครับ บาดนี้ดินเฮาปลูกแล้วแต่ละเทื่อนี่ เฮาต้องมาปรุงใหม่บ่ครับเนี่ย
ก็ควรจะเติมปุ๋ยหมักลงไปอะค่ะ เพราะว่าถ้าดินมันบ่มีปุ๋ยแล้วมันจะแน่น
ครับ
ค่ะ เพราะว่าสลัดน่ะ จริงๆ รากเขาบ่เลิกค่ะ แต่ว่าเฮาควรจะเฮ็ดดินให้มันโปร่ง
ครับ
ค่ะ อันนี้คือแปลงแบบง่ายของคุณยาย
เออ นี่ตัวนี้เฮ็ดง่ายๆ มันก็เฮ็ด
แม่นค่ะ เพิ่นปลูกต้นหอม ต้นหอมกะลูกค้าก็แบบมาซื้อหลายแฮง
ตอนนี้
ใหญ่บ่ทัน
หอมเป็นราคาแฮงครับพี่น้อง
ค่ะ
กิโลละ 200 เลยครับในหอมนะครับ ซุมื้อนี้แพงแฮง คุณครับ คุณเขาก็ปลูก
เพราะว่าเพิ่นจะปลูกให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะคะ
นี่ครับ บ่มีหม่องว่างนะครับ พื้นที่เพิ่น หอมเปรย์ ผักสะแงะ แล้วปลูกสุดเลยครับพี่น้อง ครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นการใช้พื้นที่ข้างบ้านนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัว ตัวนี้ยังสามารถขายได้แม่นบ่ครับ
ค่ะ ขายได้ค่ะ ก็คืออย่างน้อยเฮาได้ลดรายจ่ายในครอบครัวนะคะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มรายได้ เพราะว่าคุณยายลาวก็เก็บสะระแหน่ เก็บหอม เก็บผักชีอิหยังซี้นะคะ ขาย
ครับผม อ้าว สุดท้าย ถ้าพี่น้องเฮาสนใจอยากมาเยี่ยมยามมาเบิ่งตัวอย่างนี่ สามารถมาได้บ่ครับอยู่นี่
มาได้ค่ะ โนนเขืองค่ะ คุ้มตะเวนตก
บ้านโนนเขืองเนาะ
ค่ะ
ครับผม โอเค มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเหมียวมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่พาเยี่ยมชมนะครับ สวนข้างบ้านนะครับ ถ้าผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชมสวนเพิ่นนะครับ เป็นการใช้พื้นที่ข้างบ้านนะครับ ทำให้เกิดรายได้นะครับ นะครับผม นี่คือพื้นที่ข้างบ้านเพิ่นครับ เดี๋ยวต่อไปผมสิพาไปเบิ่งอยู่สวนเพิ่น อยู่ตรงหน้าที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะ
ยายกับยายทวดค่ะ
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ